ทุกคนวันนี้นะคะพบกับ ช่องตัวโน้ตนะคะกระเทยอ้วนคิดบวก by โน้ตตัวใหญ่นะจ๊ะวันนี้จะเรามาเที่ยวกันนะคะ ที่อุทยานรือปู่ฤาษีนารอดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเดี๋ยวจะพาเข้ามาเยี่ยมชม ไปดูกันเลย ทุกคนบรรยากาศด้านในนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ จะมีปู่ฤาษีองค์ใหญ่นะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นพ่อผลนะคะพ่อที่เป็นผู้จัดสร้างสถานที่แห่งนี้นะคะ และนี่ค่ะ บรรยากาศด้านในนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็แม่ยักษ์นะคะ เห็นไหมคะทุกคน เอาจริงๆ ถ้าใครเป็นสายแบบปู่ฤาษีนารอดหรือว่าเป็นสายของท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาได้เลยนะคะ มี ครบเลยนะคะ ตรงนี้ บอกเลยทุกคนว่า ขนลุกจริงๆค่ะ และนี่ค่ะก็คือจุดแรกที่เราเข้ามานะคะ เราจะต้องมาไหว้พระก่อน นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสักการะในส่วนของปู่ฤาษีด้านในนะคะ ทุกคนเราไปไหว้พระกันก่อนเนาะ นี่นะคะ สถานที่ตรงนี้คือเราเป็นจุดที่หนึ่งในการไหว้นะคะ เราไหว้ในส่วนของพระก่อนเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราเริ่มจากที่พระพุทธรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะเข้าไปสักการะในส่วนของ ปู่ฤาษีนารอดนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก นะคะ ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทางเข้า นะคะ ก็จะมีในส่วนของปู่ฤาษีนะคะ แล้วก็มีพ่อปิลาบนะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ปู่ฤาษี ทางนี้ก็เข้าไปกันเลย ถอดรองเท้าก่อนนะจ๊ะ เข้ามาในนี้ก็จะมี นี่
เชิญแม่อุมา เสด็จลงมา สู่แดน
ขยับเป็นครั้งนะคะถ้าสมมติได้เลขอะไรขยับอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมติได้สองตัวก็จะพอแล้วนะ สาธุจ้า
ดวงชะตามอบให้ฟ้า ลิขิต
ได้สองตัว
กำหนดชีวิต
เลข
ดังจิตอธิษฐาน
24 ไปลุ้นกัน วันนี้ที่อ่านวันที่ 22 เดือนกรกฎาคม 2567 นะจ๊ะ มาลุ้นกันค่ะว่ามาไหมวันนี้ นี่ค่ะนี่คือมุมมองจาก ข้างล่างนะคะ ที่จะมองขึ้นไปในส่วนของอาปู่ฤาษีนารอดนะคะ ใครเห็นตรงนี้แล้วก็ อธิษฐานได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนนั้น มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกทุกคนเลยนะคะ อนุโมทนากันทุกๆคนนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกๆคนนะคะ อธิษฐานได้เลยจ้า
เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา
ถ้าใครอธิษฐานแล้วได้ผลสำเร็จนะคะ ก็อย่าลืมมากันนะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอำเภออู่ทองแต่ถ้าอย่างไรจะลงพิกัดไว้ให้ในใต้คลิปนะ ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นกุมารเทพฤทธิ์นะคะ กับพี่ พรเทวินนะคะ แล้วก็พี่ปิ่นเทวดาเทวานะคะ ทุกคนขอพรได้นะนกก็จะขอพรตรงนี้นะคะ นี่ค่ะส่วนที่ขอที่เคยมาแก้บนนะคะ ก็จะเป็นส่วนของรถจักรยานรถบังคับนะคะ ทุกคนขอพรกันเลยนะ สาธุค่ะ สาธุไปด้วยกันนะคะงั้นก็ขอพรแล้วก็ถ้าได้ดังผลดังใจปรารถนาแล้วก็ เอานะคะ สิ่งของที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้คือรถจักรยานรถบังคับนะมาถวายกลับแล้วก็จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ในส่วนของทุกๆปางแล้วก็ท้าวจตุคามนะคะพญาครุฑนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ท้าวโลกจตุคามทุกๆพระองค์นะคะ อันนี้ค่ะ ก่อนกลับนะทุกคนสาธุกันทุกคนเลยนะ สาธุสาธุไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะแล้วก็แม่ยักษ์ด้วยนะคะ สาธุไปด้วยกันนะคะทุกคน ไปค่ะเราไปข้างหน้ากันนะคะ แผงลอตเตอรี่ไปดูกันว่างวดนี้จะปังไหม นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ เลขที่เขย่าเซียมซีเมื่อกี้นะคะ เรามาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไง จะปังไหมปัวไหมมาลุ้นกัน ไปค่ะทุกคนวันนี้คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการที่มาไหว้นะคะปู่ฤาษีนะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทอง นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะว่าจะไปมูกันที่ไหนจะไปไหว้กันที่ไหน จะไปสถานที่ใดนะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องกระเทยอ้วนคิดบวก by โน้ตตัวใหญ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คนที่กำลังจะติดตามกลับมาเหมือนกันนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะรวยๆทุกคนนะคะ